สี่ เราได้ร่วมกันก่อตั้ง กลุ่มราษฎรรักป่าซึ่งได้ร่วมกันปกป้องดูแลรักษาป่าสักทองผืนสุดท้ายของคนไทยทั้งชาติมาอย่างต่อเนื่อง เขื่อนแก่งเสือเต้นจะทำลายป่าสักทองผืนสุดท้ายที่เราร่วมรักษากันมาไม่เพียงป่าสักทองกว่า สองหมื่นสี่พัน ไร่เท่านั้น ที่จะถูกน้ำท่วมอย่างถาวร มีป่าไม้เบญจพรรณอีกกว่า สามหมื่น ไร่ก็จะถูกตัดฟันล้างผลาญผืนดิน จมอยู่ใต้เขื่อนแก่งเสือเต้นเช่นกัน และยังต้องอพยพพวกเราชาวเสเอียบ เขื่อนยมบนเขื่อนยมล่างจะแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งได้อย่างไรเมื่อฝนตกใต้เขื่อน เขื่อนแก่งเสือเต้นสูงเจ็ดสิบสองเมตรเขื่อนยมล่างอยู่ต่ำลงมาจากเขื่อนแก่งเสือเต้นเพียงสิบกิโลเมตรตั้งอยู่บนรอยเลื่อนแม่ยมและรอยเลื่อนแพร่ หากเขื่อนแตกมาคงไม่ตายเฉพาะคนเมืองสองแต่คงตายกันทั้งเมืองแพร่ สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตร เขื่อนยมบนอยู่ห่างจากหมู่บ้านเราเพียงสองกิโลเมตร หากเขื่อนแตกมาคงไม่ตายเฉพาะคนเสเอียบคนเมืองสองคนเมืองแพร่ คงต้องตายกันทั้งเมืองเช่นกันเขื่อนเหล่านี้วนเวียนอยู่แถวนี้และยังคงจ้องทำลายป่าสักทองอยู่เหมือนเดิม เราเครือข่ายองค์กรประชาชนนักศึกษา นักวิชาการ องค์กรพัฒนาเอกชนองค์กรชาวบ้านสมัชชาคนจนนักอนุรักษ์ลูกหลานเยาวชนกลุ่มตะกอนยมและพี่น้องชาวตำบลเสเอียบขอยืนยันว่า เราจะร่วมกันปกป้องรักษาป่าสักทองและชุมชนของเราสืบต่อไป และจะต่อสู้คัดค้านโครงการเขื่อนแก่งเสือเต้นเขื่อนยมบนเขื่อนยมล่างของจังหวัดแพร่และเขื่อนแม่วงจังหวัดนครสวรรค์เขื่อนโปงอางโปงอางเขื่อนแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เขื่อนวังชมพูจังหวัดพิษณุโลกเขื่อนโป่งเพชร เขื่อนโป่งขุนเพชรจังหวัดชัยภูมิเขื่อนท่าแซะจังหวัดชุมพรเขื่อนคลองกายจังหวัดนครศรีธรรมราช เขื่อนลำโดมใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีเขื่อนเหล่านี้คือรัฐภัยประเทศไทยไม่มีพื้นที่เหมาะสมสำหรับเขื่อนขนาดใหญ่อีกแล้ว เราเครือข่ายองค์กรภาคประชาชนขอเรียกร้องให้รัฐบาลยุติการผลักดันเขื่อนใหม่หันมาใช้แนวทางจัดการ น้ำชุมชนพัฒนาอ่างเก็บน้ำขนาดกลางขนาดเล็กฟื้นฟูป่าต้นน้ำเพัฒนาระบบเหมืองฝาย และอื่นๆอีกมากมายอันที่จะเป็นประโยชน์ต่อคนยากคนจน มากกว่านี้และขอเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาเขื่อนที่สร้างมาแล้วอย่างเช่นเขื่อนสิริธรเขื่อนปากมูลจังหวัดอุบลราชธานีเขื่อนราศีสไลเขื่อนหัวนา จังหวัดศรีสะเกษเป็นต้นรวมทั้งเร่งแก้ไขปัญหาสมัชชาคนจนยุติการข่มขู่คุกคามพี่น้องคนจนเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรังยุติการข่มขู่คุกคามพี่น้องท่าแซะจังหวัดชุมพร และเร่งแก้ไขปัญหาสมัชชาคนจนให้เป็นรูปธรรมเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนสืบไปด้วยจิตคารวะเครือข่ายองค์กรภาคประชาชน หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดดอนชัยตำบลเสียบอำเภอสองจังหวัดแพร่ครับ
ใช่ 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 สู้ตาย
พี่น้องชูมือหน่อยครับสู้สู้ครับ